การกรวดน้ำเป็นสิ่งที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนา และการกรวดน้ำก็ไม่ใช่เป็นเพียงแต่พิธีของพราหมณ์ ดังที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นธรรมเนียมของชมพูทวีปตั้งแต่สมัยโบราณ อีกทั้งการกรวดน้ำยังมีคุณประโยชน์มากถึง 7 ประการด้วยกัน คำว่ากรวดน้ำแปลว่าการอุทิศบุญให้แก่ผู้ล่วงลับโดยวิธีการหยาดน้ำ การกรวดน้ำเกิดขึ้น หลังการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ 7 เดือนที่เมืองราชคฤห์ ซึ่งเราสามารถศึกษาเรื่องราวได้จากพระไตรปิฎกและพระอรรถกถาในส่วนของติโรกุฏฐสูตร ปรากฏเรื่องราวโดยย่อว่าเมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายวัดเวรุวันเป็นอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา บรรดาเปรตที่เป็นญาติของพระองค์ในอดีตต่างมารอคอยรับส่วนบุญนี้ แต่พระเจ้าพิมพิสารไม่ทรงทราบจึงไม่ได้ทำการอุทิศส่วนบุญกุศลให้ ตกกลางคืนบรรดาเปรตจึงมาร้องโหยหวนเพื่อขอส่วนบุญทำให้พระเจ้าพิมพิสารบรรทมไม่ได้ เช้ามาจึงมากราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้ด้วยพระสัพพัญญุตญาณจึงได้บอกพระเจ้าพิมพิสารว่าเปรตเหล่านี้คือญาติของพระองค์มารอรับส่วนบุญกุศลจากพระองค์ พระเจ้าพิมพิสารเมื่อได้ยินอย่างนั้น จึงถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าแล้วหม่อมฉันควรจะทำเช่นไร พระศาสดาจึงตรัสว่าเช่นนั้นพระองค์ก็อุทิศส่วนกุศลไปให้แก่บรรดาเปรตอันเป็นญาติของพระองค์เถิด พระเจ้าพิมพิสารจึงได้กราบอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่ภิกษุทั้งหลาย เข้าไปรับภัตตาหารในพระบรมมหาราชวังของพระองค์ในวันรุ่งขึ้น และเมื่อถวายทานต่างๆเสร็จสิ้นลง พระเจ้าพิมพิสารได้หลั่งทักษิโนทกคือกรวดน้ำและเปล่งวาจาว่าขอทานของข้าพเจ้าจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายเถิด และในฉับพลันนั่นเองบรรดาเปรตทั้งหลายต่างได้รับอานิสงส์จนทำให้เปรตเหล่านั้นได้อาหารทิพย์ได้เสื้อผ้าทิพย์ได้ยานทิพย์ได้ปราสาททิพย์มีร่างกายอันบริบูรณ์มีผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งผ่องใสคือเปลี่ยนภพภูมิในฉับพลันนั้นทันที ด้วยเหตุนี้การกรวดน้ำจึงเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ต้องไม่ลืมว่าพระเจ้าพิมพิสารท้าวเธอเป็นพระอริยบุคคลชั้นพระโสดาบัน พระเจ้าพิมพิสารทำการกรวดน้ำด้วยปัญญาเยี่ยงพระอริยบุคคล และที่สำคัญคือทำต่อหน้าพระพักตร์องค์สมเด็จพระศาสดา หากแม้ว่าการกรวดน้ำเป็นสิ่งผิดเป็นของมีโทษแล้วไซไม่ต้องรอ 2,600 ปีจนปัจจุบันให้ใครมาคัดค้าน แต่เชื่อว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประกอบด้วยพระสัพพัญญุตญาณ พระองค์คงจะตรัสห้ามปราม แล้วชี้ให้เห็นถึงโทษของการกรวดน้ำตั้งแต่คราวครั้งนั้นแล้วเป็นแน่ คงไม่ปล่อยให้การกรวดน้ำดำรงอยู่สืบมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการกรวดน้ำหลายคนเข้าใจว่าเป็นเพียงพิธีของพราหมณ์แต่หารู้ไหมว่าจริงๆการกรวดน้ำเป็นธรรมเนียมของชมพูทวีปตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งการกรวดน้ำจะมีอยู่3ลักษณะ 1. คือการกรวดน้ำเพื่อยกกรรมสิทธิ์ยกทรัพย์สินสมบัติต่างๆให้แก่กันโดยเฉพาะสิ่งของที่มีน้ำหนักมากที่ไม่สามารถนำมาหยิบยื่นให้แก่กันได้โดยง่ายเช่นบ้านเรือนที่ดินสมบัติพัสถานต่างๆที่มีค่ามากดังเช่นที่พระเจ้าพิมพิสารเมื่อคราวที่ถวายวัดพระเวฬุวันพระองค์ก็นำน้ำใส่คนโททองแล้วหยาดใส่พระหัตถ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นเดียวกับท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเมื่อคราวที่ถวายวัดพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีท่านก็นำน้ำใส่คนโททองแล้วหยาดใส่พระหัตถ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการเปล่งวาจาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันขอน้อมถวายอารามเชตวันนี้ให้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์ทั้งหลายที่มาแล้วก็ดีและยังไม่ได้มาก็ดีนับแต่บัดนี้สืบไปเถิดพระพุทธเจ้าข้า นี่เรียกว่าเป็นการกรวดน้ำเพื่อยกกรรมสิทธิ์ให้แก่กัน 2. กรวดน้ำเพื่อประกาศสัจจวาจาหรือทำสัจจกิริยายะ โดยหมายให้เทพพยดาฟ้าดินหรือพระแม่ธรณีช่วยเป็นสักขีพยานดังเช่นพระโพธิสัตว์คืออดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อคราวสร้างบารมีพระองค์ก็จะหยาดน้ำลงบนผืนปฐพีและเปล่งวาจาว่าด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่พระองค์ได้ทำนี้ขอจงเป็นปัจจัยสู่สัมมาสัมโพธิญาณนำไปสู่การตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการเบื้องหน้าด้วยเถิดก็จะเป็นการหยาดน้ำเพื่อให้เทพพยดาทั้งหลายได้รับรู้และอนุโมทนาเพื่อให้พระแม่ธรณีได้เป็นสักขีพยาน ประการที่3การกรวดน้ำคว่ำขันเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์ตัดญาติขาดมิตรเป็นการสิ้นสุดยุติไมตรีต่อกันจนบางครั้งอาจจะทำศึกสงครามประหัตประหารประกาศความเป็นศัตรูกันไปเลยก็ได้ดังที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกรวดน้ำเพื่อประกาศอิสรภาพที่เมืองแครงโดยประกาศว่านับแต่วันนี้กรุงศรีอยุธยาขาดไมตรีกับหงสาวดีจะไม่เป็นมิตรกันดังเก่าก่อนอีกต่อไป การกระทำเช่นนี้เรียกว่ากรวดน้ำคว่ำขันนั่นเอง จนต่อมาเมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับก็กลายเป็นแบบอย่างแห่งการอุทิศบุญกุศลสืบมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถ้าศึกษาจริงๆจะพบว่าการกรวดน้ำเป็นการสื่อถึงธรรมและมีประโยชน์ถึง7ประการ ประการที่1การกรวดน้ำเป็นการรวมความตั้งใจรวมสติรวมสมาธิให้จดจ่ออยู่กับการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ เวลาที่เราไปวัดไม่ว่าเราจะทำอะไรกันอยู่ก็ตามเราจะคุยนั่นคุยนี่กับเพื่อนแต่เมื่อพระท่านประกาศว่าเอาละได้เวลากรวดน้ำทั้งหมดก็จะมารวมกันแล้วตั้งใจกรวดน้ำในทันที ประการที่ 2 การใช้น้ำเป็นการสื่อถึงธรรมคือความเมตตา ดังที่ปรากฏในจริยาปิฎกพระพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่องการสร้างบารมี พระองค์ทรงตรัสในเรื่องของเมตตาบารมีว่า เธอจงมีเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขเหมือนกับน้ำ น้ำย่อมไม่รังเกียจบุคคลใด เมื่อผู้ใดลงอาบย่อมได้รับความสุขได้รับความเย็น การใช้น้ำเป็นการสะกิดเตือนให้เรารู้ว่า การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น จะต้องใช้ความเย็นของเมตตาเป็นเครื่องประกอบด้วย ดังนั้นการกรวดน้ำจึงเป็นลักษณะของการแสดงเมตตาธรรมต่อผู้ล่วงลับ อีกทั้งการกรวดน้ำเรายังต้องรักษาใจให้เป็นกลาง แผ่เมตตาไปอย่างไม่มีประมาณ เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าบุคคลที่เราจะอุทิศบุญไปให้ เขาอยู่ในภพภูมิที่สามารถจะรับบุญของเราได้หรือเปล่า แต่เราก็ยังจะอุทิศบุญนั้นให้เขาเหล่านั้นอยู่ดี ประการที่ 3 คำว่ากรวดน้ำได้กลายเป็นรูปแบบของการอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ เราจะเห็นว่าเมื่อถึงเวลาอุทิศส่วนกุศล บางคนไม่ได้ใช้น้ำโดยใช้ความตั้งมั่นของใจ แล้วแผ่บุญกุศลออกไป เราก็จะเรียกว่าเป็นการกรวดแห้ง ใช้คำว่ากรวดเหมือนกัน ถ้ามีน้ำเราเรียกกรวดน้ำ ถ้าไม่มีน้ำเราเรียกกรวดแห้ง ดังนั้นการกรวดน้ำจึงเป็นลักษณะเชิงรูปธรรมของการอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเอง อีกทั้งเมื่อผู้ใดได้เห็นคนกำลังกรวดน้ำอยู่ ก็จะรู้ทันทีว่าเขาเหล่านั้นกำลังอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ ก็จะไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวาย ไม่เข้าไปกวนในขณะที่บุคคลกำลังกรวดน้ำประการที่ 4 การกรวดน้ำเป็นแบบอย่างแห่งความดีที่ทำให้ผู้พบเห็นได้ระลึกว่าแม้เราเองก็ควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุพการีชน ให้แก่ญาติพี่น้องทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนที่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้เคยกระทำมาแล้วในอดีต คราวนั้นหลานน้อยๆของท่านทำตุ๊กตาแป้งตกแตก หลานก็เสียใจคิดว่าลูกสาวของเราตายเสียแล้ว ท่านเศรษฐีจึงได้ปลอบใจหลานว่าเอาเถอะเดี๋ยวเราจะทำบุญอุทิศไปให้แก่ลูกของเธอ จึงได้กราบอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และหมู่สงฆ์500 รูป มารับอาหารบิณฑบาตที่เรือนของท่าน แล้วจึงทำการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ตุ๊กตาแป้ง ซึ่งท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นพระโสดาบัน ดังนั้นไม่ใช่ท่านไม่รู้ว่าตุ๊กตาแป้งไม่มีชีวิต แต่ท่านทำเพื่อปรารภเหตุแห่งการสร้างความดี และการทำบุญอุทิศให้แก่ตุ๊กตาแป้งของท่าน ได้กลายเป็นแบบให้ภรรยาท่าน ตลอดจนญาติญาติทั้งหลายของท่าน ได้เอาตาม ได้นิมนต์พระสงฆ์และทำบุญอุทิศให้แก่ญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดต่อเนื่องเป็นเวลา 3 เดือนด้วยกัน และเมื่อพระราชาคือพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบ ตลอดจนชาวเมืองได้รับรู้ จึงได้เอาเป็นแบบอย่างในการนิมนต์พระสงฆ์แล้วก็ทำบุญอุทิศไปให้แก่ผู้วายชนผู้ล่วงลับไปด้วยนั่นเอง ประการที่ 5 เป็นความงดงามในพิธีกรรมที่โอบอุ้มรักษาบทพระธรรมจนกลายมาเป็นธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามของแผ่นดินไทยสืบมาจนถึงปัจจุบัน ประการที่ 6 เป็นการหลอมรวมความสามัคคีในครอบครัวในหมู่ญาติมิตรในชุมชน เราจะเห็นว่าเมื่อถึงเวลากรวดน้ำหลายวัดหลายแห่งไม่ได้มีคนโทรกรวดน้ำพอดีกับคนดังนั้นผู้คนก็จะมานั่งล้อมวงกันแล้วแตะมือกันจึงทำการกรวดน้ำซึ่งเป็นภาพที่น่ามหัศจรรย์บางคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มาร่วมทำบุญด้วยกันพอถึงเวลากรวดน้ำก็แตะมือกันก็แตะหลังกันแตะไหล่กันเพื่อจะอุทิศส่วนกุศลไปด้วยกันหรือบางหมู่บ้านบางชุมชนพอถึงเวลาอุทิศบุญกุศลใหญ่ก็จะไปหาถังใบใหญ่มาแต่ละคนก็ต่างถือแก้วบรรจุน้ำและเมื่อพระให้ยัตถาก็จะทำการล้อมวงแล้วกรวดน้ำใส่ถังใบใหญ่ๆนั้นด้วยกันก็เป็นภาพแห่งความสามัคคีที่งดงามที่หาที่อื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน และประการที่ 7 ในการใช้น้ำหยาดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนนั้นสัตว์บางพวกอย่างเช่นเปรตที่มีกำลังอ่อนมากเพราะอกุศลวิบากขัดขวางเอาไว้ไม่สามารถที่จะอนุโมทนาบุญได้โดยง่ายก็อาศัยน้ำเป็นปัจจัยอาศัยบุญซึ่งเป็นนามธรรมเชื่อมโยงกับน้ำซึ่งเป็นรูปธรรมไปสู่รูปขันธ์ของบรรดาเปรตทั้งหลายที่มีกำลังอ่อนเหล่านั้นได้ทำให้เปรตบางกลุ่มเหล่านั้นสามารถอนุโมทนาได้โดยง่ายยิ่งขึ้นเพราะเปรตก็ไม่ได้มีแต่นามขันธ์เปรตเองก็มีรูปขันธ์แต่มนุษย์โดยทั่วไปไม่สามารถมองเห็นรูปของเขาได้นั่นเองอีกทั้งในอรรถกถาติโรกุตสูตรยังอธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนว่าทันทีที่พระเจ้าพิมพิสารได้กรวดน้ำและเปล่งวาจาว่าขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิดสิ่งแรกที่ปรากฏแก่เปรตคือสระโบกขรณีที่ดารดาษไปด้วยปทุมคือดอกบัวทำให้เปรตที่หิวกระหายได้อาบน้ำได้ดื่มน้ำจนเกิดความอิ่มเอมและความสดชื่นขึ้นมาดังนั้นน้ำจึงมีคุณค่ากับเปรตบางกลุ่มบางพวกเหล่านี้ นี่คือ7คุณประโยชน์ของการกรวดน้ำในพระพุทธศาสนา ซึ่งในความเป็นจริงของการอุทิศส่วนกุศลนั้นจะใช้น้ำหรือไม่ใช้น้ำก็ได้ ถ้าเราไม่ใช้น้ำเราเพียงมีจิตที่เป็นสมาธิว่างเว้นจากนิวรธรรมทั้งห้ามีจิตตั้งมั่นระลึกถึงบุญและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับโดยตรงอย่างนี้ก็มีอานุภาพมากมีกำลังมากส่วนถ้าจะใช้น้ำก็มีประโยชน์7ข้อดังที่ได้บอกไปแล้วนั่นเอง การกรวดน้ำจึงอยู่คู่มากับพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันถ้าการกรวดน้ำเป็นของที่มีโทษเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์แล้วไซในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์ก็มีเป็นจำนวนมากหรือในสมัยพระเจ้าโสกมหาราชพระอรหันต์ก็ยังคงมีนับแสนนับล้านคงจะยกเลิกการกรวดน้ำไปตั้งแต่สมัยนั้นแล้วไม่ต้องรอให้ผ่านมา 2,600 ปีจนถึงปัจจุบันให้บางท่านมาคัดค้านมาถอดถอนมายกเลิกเป็นแน่ จึงเป็นอันว่าในการกรวดน้ำถ้าใครสะดวกกรวดก็กรวดเถอะ ถ้าใครไม่สะดวกกรวดก็ไม่เป็นไร เราก็อุทิศบุญด้วยใจของเรา แต่อย่าได้กล่าวทำลายประโยชน์ของการกรวดน้ำและอย่าได้กล่าวหาว่าการกรวดน้ำไม่มีในพระพุทธศาสนา ถ้ายังไม่ศึกษาให้ครบถ้วนให้รอบด้าน ให้เข้าใจถึงสาระอรรถะและประโยชน์โดยแท้จริง